สวัสดีครับผมเราสายสวัสดีเลย เอาน้องๆ
สวัสดีค่ะ
เพียงในคลิปหนึ่งเนาะชาวชันคลิปต่อจากเก็บไปพักนะพี่น้องเอ้ย บ่าวเหนือบ่าวเหนือก็อยากจะลงคลิปเยอะๆให้พวกพี่เขา
ดูผล ดูผลงานก่อน
หืม
นั่งมีลมไหม
ดูผลงาน
ได้จักถุงเนอะชาวชัน
นี่ สอง สาม
อ๋อกินได้สามสี่ขาบพี่น้องเอ้ย อย่างเหรอ
มา
บ่าวเหนือสาวอีสานก็อยากจะถ่ายคลิปไปลงเยอะๆให้พวกพี่เขาได้ดูคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานในการว่าการเลิกงานมาแล้วจะ
อืม
คือมีอย่างทำแน่เนาะเพราะว่า พวกพี่เขาอย่าดราม่าเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนในเกาหลี พูดง่ายๆเลยดราม่าแล้วก็เกิดอารมณ์คืออารมณ์ขึ้นของคนที่ไปเนาะไปออกข่าวนะ
อะหยัง อ๋อ ที่ว่าเกาหลีไม่ดีอย่างนะ
อืม เออมีผู้ชายผู้หนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งแต่บ่าวเหนือก็ไม่รู้จักชื่อแกแล้วเนาะ
อ๋อ อืม
แกว่า แกเอ่ยนามว่าแกเคยมาประเทศเกาหลี
เคยมาทำงานที่เกาหล
อืมอาจีจะไม่นานแล้วแกก็ไปออกข่าวออกรายการรายการหนึ่งครับ ก็เหมือนเหมือนว่าพูดแบบถ้าพูดง่ายๆก็พูดไม่ดีเนาะน้องนกเนาะ พูดไม่ดีพูดว่าคนที่มาทำงานเกาหลีนี่มาเป็นขี้ข้ามาโดน โดนนายจ้างเกาหลีก็ชาวชัน
อืม มาโดนนายจ้างเกาหลีทำร้ายตบหัวตบอะไร
อืม
ว่าซั่นแกว่านะ
แล้วก็ แล้วก็เหยียดเหยียดหยามน้องนกเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อย่างก็บอกว่าอยู่ห้องกับนอนคนละ
แคบ
ห้องแคบ
เออแคบๆแล้วก็นอนกันห้าหกคน
อืม
ไปมาก็ลบซ่อนๆแล้วก็คนเกาหลีไปดูถูกคนไทยดูถูกคนต่างชาติ แล้วก็ โอ้พวกพี่ อันนี้หัวหน้าบ่าวเหนือครับ ก็นี่ครับนี่นะบ่าวเหนือก็อยากว่า ก็ไม่ได้สร้างภาพเลยพี่น้องก็ได้ชื่อแล้วนี่เกิดมากับน้องเขาก็มาตีแบตเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออกกำลังกายลดหุ่นมานะ
เนี่ย เออ
เอา มันไปไกลตรงนี้มันแห้ง เอา เอาค่ะ
ที่บ่าวเหนือออกมาพูดก็คืออยากจะบอกพี่เขาครับที่บางคนอาจจะ บางคนอาจจะมองเกาหลีหรือว่าประเทศนี่ดูอาจจะไม่ดี
อืม
แต่สำหรับบ่าวเหนือและน้องๆคนหลายๆคนแล้วไป เป็นตัวแทนบอกเลยบอกเลยว่า
บอ ทั่วโลกจ้ะจะประเทศไทยก็เหมือนกันเกาหลีก็จะเหมือนกัน
อืม แม่นอยู่
มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วยจ้ะเราไปทำงานแรกๆเนาะ
อืม แม่น บางครั้ง บางครั้งพี่มันอาจจะไปเจอเท่าแกไม่ดีเลยก็ได้
อืม
มาแรกๆพี่มันอาจจะเจอเท่าแกดีไม่ดีเลยก็ได้ แต่นี่บ่าวเหนือสาวอีสานและน้องๆก็ไปทุกที่ก็จะดีทุกที่ครับถ้ามันไม่ดีเราก็ย้ายแต่พี่เพิ่นไปคุยออกรายการนะเพิ่นคุยเพิ่นพูดออกมาน่าเกลียด น่าเกลียดมากเลยสาวอีสานเนาะ
อืม
พูดออกมาน่าเกลียดมากเลยว่าเกาหลีเหยียดหยามเหมือนดูเหมือนคนไทยเหมือนคนเป็นพวกขยะ เป็นพวกสกปรกอย่างเงี้ยนะ
มัน
จริงคนเกาหลีเพิ่นก็ดีนะครับ
มันไม่ใช่เป็น
เพิ่นดีทุกคนเลยนะเนาะ
อืม
ถ้าจากที่สัมผัสมากะ เจอดีทุก
เออ
เกือบทุกตีนะ
เกือบเดียวทุกที่เลยครับ
มันก็ต้องอยู่ ดูที่ตัวเราเองด้วยจ้ะ อันดับแรกเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเถ้าแก่ด้วย
แม่นอยู่ บางครั้งพี่เพิ่นอาจจะคนคนเก่งเกินต่อไป
อันดับแรกที่เรามาเกาหลี ช่วงแรก ๆ อาจจะมีปัญหานิดหนึ่ง เพราะว่าเราสื่อสารภาษายังบ่ทันได้เข้าใจ
อืม
ยังไม่ทันได้รู้เรื่องจ้ะ
แม่นอยู่
เถ้าแก่สอนงานเราก็อาจจะทำไม่เป็น อาจจะมีน้ำโห มีโมโห เกรี้ยวกราดใส่กันซี้นะ
แม่นอยู่
พี่เพิ่นก็อาจจะบ่อด บ่อดทนแหน่จักหน่อยนั่นล่ะ
เออเรามีความอดทนเนาะครับเราไปออกรายการนั้นโอ้ทำให้คนอยู่ในเกาหลีแบบว่าคนคนที่ทำงานเหมือนบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพี่เพิ่นเป็นคนที่มีความอดทนคนอื่นเพิ่นยังอยู่ได้เนาะสาวอีสานแม่นบ่
อืม มันก็
ไปของให้ไปหาเจ้าของเนาะแล้วก็ถีบไป
อาจจะมีความอดทนอยู่แต่น้อยนิด
น้อยนิดพี่ว่าน้อยนิด
อืม ถ้า ถ้าคนไทยที่มาทำงานอยู่ในเกาหลีน่ะจ้ะ มันก็จะเหมือนกับทำงานอยู่ที่ไทยแหละ
ตีไปของไปหาเจ้าของ
แม่นอยู่
มันก็ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงจ้ะ
เนาะ
อืม
ตีของหาเขาเจอเลย
ทั้งเพื่อนร่วมงาน ทั้งเกี่ยวกับการงาน
ส่งหัวหน้า
ทั้งบางครั้งเงินเดือนเถ้าแก่ก็อาจจะมีเลื่อน สองวันสาม
เลื่อนอืม
วันบ้าง ก็ มันก็พูดถึงว่า บ่ใช่ว่าบาง พี่คนนั้นเพิ่นก็จะบอกว่าเงินเดือนก็ได้ลำบากหยังซี้นะ มันก็ เราก็ต้องใจเขาใจเรา ก็บางครั้งเถ้าแก่ก็หมุนเงินไม่ทันก็มีจ้ะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม ถ้าเพิ่นรวยจริงเพิ่นก็บ่ต้องมาทำงานโรงงาน ก็คงต้องนั่งกินนอนกินเหมือนกันจ้ะ
แม่นอยู่
เถ้าแก่ก็บ่ใช่ได้ว่าจะมีเงินในบัญชีเป็นร้อยล้านพันล้านจ้ะก็เหมือนกัน
อืม นี่ครับคือยังเนี่ยรถคันนี้ก็รถหัวหน้าบ่าวเหนือสาวอีสานนะ
อืม
นี่ครับเมื่อวานซื้อก็บอกเพิ่นไปส่งตลาดเพิ่นก็ไปแล้วเนาะ
อืม
ไปโดยบ่คิดค่าหยังเลยแม่นบ่
ไม่ได้คิดค่าแท็กซี่ค่าอะไรเลยจ้ะ
อืม
พาไปซื้อของซูเปอร์
อันนี้ก็ออกมาแก้แบบดราม่าของพี่เพิ่นนะครับพี่เพิ่นก็ไปคุยออกรายการรายการหนึ่งโอ้เพิ่นพูดแบบแบบว่าบ่เออบ่าวเหนือก็บ่แม่นว่าจะมาเข้าข้างประเทศเกาหลีบ่ได้เยอะย้อประเทศเกาหลีแต่บ่าวเหนือคือมาบอกว่าคนไทยอยู่ในเกาหลีทุกวันเนี่ยครับร้อยหนึ่งจะมีอยู่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่จะมีความสุขทุกคนเลยนะบ่มีนะครับที่จะไปถ่ายคลิปแบบว่าโอ้ฉันลำบากนะนี่นะจะมีการกินกันนี่กันตลอดเลย
บ่ได้เยินยอประเทศเกาหลีจ้ะ แต่ก็บ่ได้พูดถึงว่าอาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่อาจจะ Anti คนไทยที่มาทำงานในเกาหลีเนาะ
แม่นอยู่
แต่ก็บ่ได้หมายความว่าบ่าวเหนือสาวอีสาน หรือว่าพี่นกนิดหน่อยเนี่ยจะบ่กลับประเทศไทยเดะจ้ะ
กลับกลับเหมือนกันครับ
บางคนก็จะว่าถ้าเกาหลีดีจริงก็อยู่เกาหลีไปเลย ไม่ใช่แบบนั้นจ้ะ เราเกิดที่ประเทศไทยเราก็ต้องรักประเทศไทยอันดับหนึ่งอยู่แล้วจ้ะวันหนึ่งก็ต้องกลับไปอยู่กับครอบครัว
แม่นอยู่
แต่ตอนนี้ต่างคนต่างมีภาระจ้ะ
แม่นอยู่
อืม นั่นแหละ
โอ้วันนี้ออกมาคุยแก้แก้ต่างพี่เพิ่น
อืม
แต่บ่าวเหนือก็ดูพี่เพิ่นก็อาจจะจบสูงอยู่นั่นเนาะ
อืมพี่เพิ่นอาจจะบ่เคยทำงานแบบ
แม่นอยู่เพิ่นอาจจะ
บุกสมบุกสมบันน่ะจ้ะ
แม่นอยู่เพิ่นอาจจะจบสูงแล้วพอดีเพิ่นมาเจอกับงานแบบแบบนี้ครับที่บ่าวเหนือเคยไปถ่ายมาให้ละ
อืม
ก็เอามาเป็นลูกน้องมาเป็นลูกจ้างหมดครับคืออย่างพี่พี่เพิ่นอยู่ในฟาร์มงัวอย่างบ่าวเหนือสาวอีสานไปทำงานร้านอาหาร
เนี่ย บ่ต้องดูไก่จ้ะดูนิดหน่อยกับพี่นกเนี่ยเมื่อก่อนทำงานออฟฟิศนะ
โอ้อันนั้นเป็นเสียวนะครับนะเงินเดือนจักหมื่นเนาะเจ็ดหมื่นมันนะพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ
พี่นกทำงาน call center ของ เอ ไอ เอส นะ
เออ
แต่ก็มาทำงานเกาหลีอันเดือนแรกพี่นกกับนิดหน่อยร้องไห้ทุกวันจ้ะมาเกาหลีเดือนแรกนะ
นะครับเสื้อแดงนะหัวหน้าผมน่ะ
อืม
เฮ็ดงานเป็นเสียวเงินเดือนเจ็ดหมื่นแปดหมื่นไปพี่น้องเอ้ยก็เลยตัดสินใจมาเกาหลีนะครับ
ทุ่มเทมันไม่ได้เหรียญทองจ้ะฮะ
เอาหน่อย อยู่ในไทยปีนี้เท่าไหร่เป็นหนี้เท่าไหร่อะ
ประมาณแปดแสนกว่าบาท
พุ่นน่ะเดี๋ยวนี้มีแล้วแม่นบ่
บ่มีมีเงินเก็บด้วย
ที่มาเกาหลีคือปลดหนี้เลยแม่นบ่
ปลดหนี้อะ
แน่นะครับนี่นะ
ปลดหนี้แล้วก็มีเงินเก็บแล้วเนี่ยอีกสักอีกสองเดือนเนี่ยพี่นกกับนิดหน่อยก็จะสร้างบ้านแล้วจ้ะอืม
เออ เกิดจะสร้างบ้านอีก อันนี้คือว่าที่ว่าเออข้อดีที่บ่าวเหนือก็สาวอีสานบอกตัวครับมาเกาหลีที่บ่าวเหนือสาวอีสานมาเกาหลีลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศเกาหลี
ข้อดี อืม
แต่ผู้เออแต่ถ้าผู้พี่ที่เพิ่นอยู่ประเทศไทยเพิ่นมีการศึกษามีทำงานทำงานที่ดีหรือว่าไม่มีหนี้มีสิน
ไม่มีหนี้ไม่มีสินจ้ะ
เออไม่มีภาระก็
ก็บ่ต้องมา
มันต้องมาเนาะผมว่านะความลำบากก็ต้อง
อืม
ความลำบากก็ต้องเยอะกว่าอยู่ประเทศไทยหน่อยนึง
พี่นกกับนิดหน่อยมาเดือนแรกร้องไห้ทุกวันเลยจ้ะ
แม่นอยู่
กว่าจะปรับตัวปรับอย่างได้จ้ะงานก็มาที่แรกมันก็ต้องลำบาก
น้องนิดหน่อยเนี่ยน้องน้อยเนี่ยก็บ่แม่นว่าเป็นเซลล์ขายซื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหัวหน้ามันแม่นบ่
อืม
เป็นหัวหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แปดแสนสองคนก็เหยียบล้านหมดแล้วมั้ง
อืมเนี่ย
หมดหนี้เลยครับนั่นนะ
เดี๋ยวนี้หมดหนี้แล้วมีเงินเก็บในบัญชีแล้วก็จะสร้างบ้าน
โอ้ที่นี่เป็นป๋าจากแต่ก่อนเป็นหนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ยผิดบ่าวเหนือสาวอีสานกระทายคลิปแบบคุยแบบนี่แหละครับสนุกสนานหลังเลิกงาน วันนี้ก่อนนี่ครับเลิกงานมาตอนนี้กี่โมงกันสาวอีสานนี่
บ่รู้ในกล่าวมาแล้ว
ประมาณหกโมงกว่า
ห้าโมงยี่สิบ
ห้าโมงยี่สิบเออห้าโมงยี่สิบพี่น้องเอ้ย ก็นี่ครับที่อยู่ของบ่าวเหนือสาวอีสานเขาอยู่กับแบบนี้ครับนี่นะ กับหัวหน้าก็ทำงาน บ่าวเหนือก็ถ่ายคลิปห้องพักในสาวอีสานเนาะ
อืม
คือตึกเนี่ยครับตึกนี่นะตึกนี่ของบ่าวเหนือสาวอีสานกับน้องๆเขาเลย
อืมสี่คน
สี่คน
เงียบกิ๊บ
เขาตีไปนิดเดียวเองนะทำไมมันไปเร็วจัง
เงียบกิ๊บ นี่ครับปลูกผักนี่บ่าวเหนือสาวอีสานก็ไม่ได้ซื้อมานะ แม่บอกนก
เจ้า
เมื่อวานเนี่ยปลูกผักกันบอกให้บ่าวเหนือเอาคลิปมาได้บ่าวเหนือก็ลืมไปเอากล้องจ้ะ
นี่
อือ
อันนี้ผักนี่ก็ภาษาภาษากลางเรียกว่าไงนี่
อันแมงลัก
ผักแมงลักเลยครับพี่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยต้นเขียวนะครับ เจ้าของฟาร์มงัวอยู่ตรงนี้เพิ่นเพิ่นเอามาให้
พี่เมฆกล้าไว้กับเท่าแก
เออ เพิ่นมาให้ผักสลัดนี่ก็เพิ่นแบ่งมาให้เฮามาปลูกมาชำเองนะครับนี่นะ
อืม
นี่อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่คนเกาหลีเพิ่นก็มีน้ำใจนะ
เออเนี่ยอันนี้เท่าแกของฟาร์มงัวนี่จะเป็นคนแบ่งมาให้บ่าวเหนือสายสักกับพี่นกนี่หน่อยไม่ได้ไปขอเลยนะ
อืม เนี่ยครับเพิ่นเพาะเพาะเพาะมาเพิ่นก็เพิ่นก็โทรศัพท์บ่เอิ้นก็นก
เจ้า
อืม
เพิ่นเอิ้นเนาะ
โทรมา
ตะวะ
เพิ่นโทรบอกให้มาให้ไปเอาครับนี่นะ
บอกพี่นกไปเอา
ตะวะแห่งบะโทบะเอิญอย่างซ้ำเอาพักมายองไว้นี่
เออ
ยังพักอย่างเหรอ ผักสลัดผักอย่างนี้เขาเอาไว้ไว้กินกับผักกับกับแก้มเขาเนี่ยครับเนี่ยเจ้าของฟาร์มงัวเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จะเด็ดเด็ดมา
เด็ดมาให้ตลอดเลย
เพิ่นก็จะมาวางให้โดยที่ว่าบ่ต้องเอื้นเขานะ
อืม
มาวางไว้นี่พวกบ่าวเหนือสาวสารแล้วน้องเขาตื่นสวยเพราะว่าทำงานสายเนาะ
อืม
นี่ครับอันนี้เราก็เอามาปลูกมาให้ต้นพริกต้นอย่างนะพี่น้องเอ้ย
นี่ กับผ้ายางคลุมดินเนี่ยสีดำเนี่ย
อืมพยางให้แล้วก็ให้
กับปุ๋ยที่อยู่ในแปลงเนี่ยเถ้าแก่
เออปุ๋ยที่อยู่ในนี่
ฟาร์มงัวแบ่งมาให้หมดเลยจ้ะไม่ได้ซื้อเลย
ไม่ได้ซื้อนะครับ นี่ผักบ่าวเหนือสลัดนี่ผักเป็นไงผักคะน้า
ขนาด
อันนี้ผักสลัด
อืม
มันไม่มีพยางนะครับ อันนี้ก็ผักภูข้าว ของบ่าวเหนือ มาปลูกนี่พี่น้องเอ้ยเอาของบ้านยายละ ต้นพริกต้นอย่างเนี่ยพี่น้องเอ้ย คุณ หลังเลิกงานมาก็เล่นกับแบบนี้นะ
ลดหุ่นมาสั่น
อืม
เดี๋ยวก็ไปกินต่อ
คุณ <laughs>
ลดหุ่นไปพร้อมแก้ขาวไปพร้อม
หืม
ลดหุ่นไปพร้อมแก้ขาวไปพร้อม
สมมติหนึ่งก็แก้ข่าวครับนี่นะนี่
ตบวิ่งเดียวไม่เนาะ
สาวๆก็ฝากอย่างนี้คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งก็สาวๆเนาะแต่ถ้าพวกพี่เขา
อืม
อยากจะ รู้อย่างของเกาหลีคอมเมนต์มาเดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานถ่ายคลิปก็น้องๆเขาหรือว่าถ้านี่บ่าวเหนือกับสาวอีสานจะจะมาเล่าให้ฟังที่พอบ่าวเหนือสาวอีสานพอเล่าได้นะสาวอีสานเนาะ
อืม
อยากรู้วัฒนธรรมอยากรู้อย่าง แต่เดี๋ยวนี้บ่าวเหนือสาวอีสานอยู่ใน
ขยับมา
ชนบทหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยอยู่ในภูเขาแต่ว่าถ้าจะให้ไปถ่ายในตัวเมืองย่านนี่ก็ ขออนุญาตเออคงลำบาก
คงลำบาก
ก็จะถ่ายในรอบๆแบบนี้นะครับ
โอ้รถหน้าอะไร
เออ ก็ถ่ายในสวนที่พี่ก็อยากเห็นยังสวนสตรอเบอรี่บ้านเหนืออาจจะไปขอถ่ายได้อยู่ ยังสวนเนี่ยครับสวนอย่างก็ อย่างชาวชันเนี่ย
ส่วนมันฝรั่ง
มันฝรั่งพวกพี่เขาอยากเห็น บ้านเขาก็มีสวนน้อยเนาะบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแม่นบ่
มีอยู่ทั้งนครพนมทั้งอย่างที่มีโรงงานทำมาอยู่
เออ เดี๋ยวบ่าวเหนือก็พอมีนี่ว่าขอให้พี่เขาคอมเมนต์มาว่าอยากให้บ่าวเหนือ
อืม
ถ่ายคลิปแบบไหนหรืออย่างก็ภาษาภาษากลางมันก็
คอนเทนต์
คอนเทนต์เออคอนเทนต์แบบไหน หรือว่าต้องการจะอยากจะเห็นอย่างในเกาหลี
เออ
ก็คอมเมนต์มาได้ครับว่าเอออยากให้มีแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวบ่าวเหนือจะนี่ได้หรือว่ามานั่งคุยกันก็ได้ครับ ถ้ามีโอกาสค่ะกันหน้า ถ้าชอบนี่ช่วยกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ก็อาจเป็นคลิปหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย
บ่าวเหนือสาวอีสานก็บอกตลอดจ้ะสำหรับคนไทยที่ คนไทยที่มีหนี้มีสิน
อืม
ต้องช่วยพ่อแม่หาใช้หนี้ใช้สิน อยู่ในประเทศไทยคิดว่าหนี้จะบ่แล้วจ้ะ บ่าวเหนือสาวอีสานแนะนำมาตลอดเลยว่าเกาหลีเป็นประเทศหนึ่งที่ทำให้เขาจะตั้งหลักปักฐานสู้เพื่อครอบครัวได้เลย
ก็คือ แม่นอยู่
แต่อาจจะงานจะเหนื่อยกว่าประเทศไทยอยู่นิดนึง บางคนอาจจะว่าอยู่ประเทศไทยก็เหมือนกัน มันเหมือนกันในทางที่ทำงาน สิบสอง ชั่วโมง แปด ชั่วโมงเหมือนกันจ้ะ แต่มันจะมีปัญหาอันดับแรกเลย คือด้านการสื่อสารในการทำงาน
แม่นอยู่
แล้วงานเกาหลีเนี่ยมันก็จะทำเร็วกว่าประเทศไทยหลายเท่าตัว
แม่นอยู่
เพราะว่าสาวอีสานก็เคยทำงานอยู่โรงงานประเทศไทยเหมือนกันจ้ะ แล้วเราก็หน้าที่รับผิดชอบเราบางครั้ง คือต้องปวดท้องห้องน้ำบ่ได้ไปเลยก็มี
แม่นอยู่
อืม
แต่มันก็ดีนะ
อืมแต่มันก็ดี
อา
ค่าใช้จ่าย
เราต้องใช้ความอดทนจ้ะ
แม่นอยู่ส่วนดีส่วนดี ส่วนดีจะมีเยอะกว่าส่วนเสียไปเกาหลีเนี่ยนะถ้าเออ
อืม นั่นแหละ อันดับแรกเลยต้องพกความกล้าจ้ะ แล้วก็พกความอดทนมา
ที่อยู่ก็ฟรี
อืมที่อยู่ก็ฟรี
อืม
เขาอืมแม่นอยู่ Wi-Fi หยังก็ฟรีพี่น้องเอ้ย
ข้าวก็ฟรี
แต่ถ้ามีถ้ามีโอกาสมาได้ก็
บาง
บ่าวเหนืออยากแนะนำให้มาเกาหลีมากกว่า
มีน้องคนหนึ่งส่งข้อความมาหาข้อความในเพจบ่าวเหนือสาวอีสานเลยจ้ะ
อืม
ถามว่าพี่ถ้าเปรียบเทียบงานสวนกับงานโรงงานเนี่ย งานไหนดี ควรจะเลือกทำงานแบบไหน
แต่ถ้าความสบายใจบ่าวเหนือจะเลือกศูนย์อย่างมากกว่า
อันนี้ถ้าถามสาวอีสานเนาะ มันอยู่ที่แต่แล้วแต่บุคคลจ้ะ
เออแม่นอยู่นั่นแหละ
ถ้างานโรงงานเนี่ย บางครั้งมันก็จะมีงานเข้ากะด้วย อาจจะได้เช่าห้องเอง แต่งานสวนเนี่ยส่วนมากนี่เถ้าแก่จะมีห้องเช่าห้องให้อยู่ ข้าวฟรี Wi-Fi ฟรี แก๊สฟรี
เอาซี่ซ่าสาวจันคนที่เคยทำงานประเทศไทยไปจะรู้หมดเลยว่างานโรงงานก็เหมือนโรงงานโรงงานประเทศไทยนั่นละ
อืม อืม
ก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของเพิ่นนั่นละงานโรงงาน
อืม เป็นเหมือนเรานี่
เออเพิ่น เออเพิ่นมีกะมีหยังก็ต้องทำแต่ถ้างานสวนนี่ผู้พี่เพิ่นยังบ่รู้ว่าต้องมาเจอแบบไหนเด้แต่งานสวนก็คือ
อืม อืม
ก็ต้องทำสวนตากแดดตากหยังนั่นไปตากฝนตากหยัง
อืม แต่งานโรงงานเนี่ยจะปลูกผักกินไม่ได้นะ ไม่มีที่ปลูกเหมือนกับบ้านเหนือสายอีสานก็มีแค่นี้จ้ะ
อืม นี่แค่นี้ครับ
อืม
อันนี้เขามาโรงงานบ้านนอก
อืม เป็นโรงงานบ้านนอกถ้าโรงงานในเขตในนิคมอะ
ถ้าโรงงานโรงงานนี้ขม หมดสิ้นเลย
จ้ะต้องเช่าห้องเองจ้ะมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลต้องมาสัมผัสก่อน
อืม แม่นอยู่
อืม
ที่แนะนำคือมาเกาหลีอะดีสุด
แม่น
อันนี้
ถ้าสำหรับเอเชียนะ
อันนี้มาแก้ข่าวพี่ มาแก้ข่าวข่าวที่พี่เพิ่นไปลงนะครับ ถ้าสำหรับพี่เพิ่นดูเกาหลีเพิ่นจะเป็นดูแบบไหนบ่รู้แต่สำหรับบ่าวเหนือสาวอีสานและน้องก็ คือว่าดีสุดละลืมตาปักเลยคือเกาหลี
บ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยสองครอบครัวจ้ะครอบครัวบ้านบ่าวเหนือเชียงรายของสาวอีสานชัยภูมิ
อืม
นี่เกือบสี่ล้านนะ
อืม
สี่ล้านบาทไทยจ้ะเป็นหนี้ก่อนมาเกาหลีเนี่ย
ปลดหนี้แต่ไม่มีเงินดิ
เออปลดหนี้แต่ไม่มีเงินในบัญชี
<laughs> ครับติดตามคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์
มีนิดนึงมีนิดนึง
กด Subscribe ของบ่าวเหนือสาวอีสานและน้องๆน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะฝากเขาน้องๆมาพร้อม
อืม อืม มาออกกำลังกายนำกันซั่น
อืม ไปปิดคลิปก่อน
อืม
ติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับผม